ถามว่า พระพุทธองค์มีการกล่าววาจาอันไม่เป็นที่พอใจของคนอื่นหรือไม่ โดยนิครนนาฏบุตรคาดหวังว่า พระพุทธองค์จะต้องตอบไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง คือจะต้องตอบว่ากล่าวหรือไม่กล่าวแน่ๆ ถ้าพระองค์ตอบว่ากล่าว ให้ราชกุมารทูลว่า ถ้าเป็นอย่างนั้น พระองค์จะต่างอะไรจากปุถุชน เพราะปุถุชนทั่วไปก็พูดให้คนไม่พอใจกันอยู่ ถ้าพระองค์ตอบว่าไม่กล่าว ก็ให้ราชกุมารทูลว่า แล้วที่ตรัสแก่พระเทวทัตว่า เธอต้องไปเกิดในอบายในนรก เป็นกับ ใครก็ช่วยไม่ได้ล่ะ พระวาจาครั้งนั้นทำให้พระเทวทัตเสียใจอย่างหนัก ไม่เป็นการกล่าวทำลายจิตใจคนอื่นหรือ นิครนนาฏบุตรมั่นใจว่า